สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะพามานะคะ ย้ายกระถางน้องถังทองเนาะเพราะว่าได้มานะคะ เป็นคู่แบบนี้ในกระถางใบเดียวเนาะมันก็จะทำให้น้องเนี่ยดูเต็มกระถางอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องเนี่ยเติบโตได้ช้าเนาะวันนี้นะคะ จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนอันนี้แบบง่ายๆเลย ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านแคคตัสที่เราซื้อน้องมาได้เลยเนาะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระถางนะคะ อันนี้บีใช้เป็นกระถางไซส์2นิ้วเนาะเป็นไซส์เล็กก่อนนะคะ เพราะว่าต้นน้องเนี่ยก็ไม่ได้โตนะคะ เพราะว่าบีแค่จะแยกน้องออกจากกันเฉยๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นหินนะคะ เป็นหินสีนะคะ ที่เราเอาไว้แต่งหน้ากระถางเนาะอันนี้จะเป็นดินแคคตัสนะคะ ที่บีซื้อมาจากร้านนะคะ ถุงนี้บีซื้อมาในราคา 25 บาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะบีแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ซื้อหินภูเขาไฟเบอร์เล็กสุดมาด้วยนะคะ เป็นไซส์เล็กสุดเลยเนาะเพราะว่า หินภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีความโป่งในตัวนะคะเพราะว่าแคคตัสเนี่ยเขาจะชอบความโป่งนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเรา ซื้อ ดินมาแล้วเนี่ยคือลักษณะดินเนี่ยเขาจะมาในถุงใช่ไหมทุกคน ดินมันจะมาในถุงอย่างนี้เนาะแนะนำนะคะให้หา ภาชนะนะคะ มาใส่น้อง มาเทดินใส่ลงไปนะคะ ถ้าเราใช้ไม่เยอะเนี่ยก็แบ่งเทใส่เอาก็ได้เนาะ เทใส่เสร็จแล้วนะคะ ทำการคนให้ทุกอย่างในถุงเนี่ยที่มันได้มาเนี่ยเข้ากันนะคะ ขยำขยำให้ทุกอย่างมันเข้ากันเนาะก็ในนี้ก็จะมีในหลายๆอย่างนะคะ จากที่ดูแล้วก็จะมีเพอร์ไลท์แล้วก็เป็นปุ๋ยเนาะ ดินหมักอะไรพวกนี้นะคะ ก็ดินแต่ละสูตรแต่ละสวนแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะแล้วแต่เฉพาะร้านเนาะ ทีนี้เอากระถางน้อง มาหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวอันนี้บีจะ ผสมหินภูเขาไฟไปด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งเนาะนี่เป็นหินภูเขาไฟเบอร์เล็กสุดนะคะ ผสมไปนิดเดียวก็พอผสมไปแล้วนะคะ ทีนี้กระถาง ไซส์เล็กเนาะ คือบีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวบีจะใช้หินสีเนี่ยนะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ย คือทุกคนจะเห็นได้ว่าก้นกระถางตรงเนี้ยมันเป็นรูใช่ไหมบีก็จะเอาหินนะคะ หินเนี่ย ใส่ที่ก้นกระถางก่อนเนาะนิดนึง เอาหินนะคะรองก้นกระถางเพื่อปิดรูนิดนึงนะคะแล้วก็บีเนี่ยจะเอาหินภูเขาไฟนะคะรองที่ก้น รองที่ก้นนิดนึงเนาะเพื่อให้ดินเนี่ยมันโป่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วเราก็เอาดินแคคตัสนะคะใส่ลงไป ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกด พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย วางพักดินไว้ก่อนเนาะทีนี้นะคะเราจะมาเอาน้องออกแนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะทุกคน ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเห็นไหมคะมันก็จะออกมาทั้งอย่างนี้เลย ออกมาทั้งอย่างนี้นะคะ ให้เรานะคะ ค่อยๆบี้ดินออก ค่อยๆบี้ดินออกนะคะทุกคนอย่าไปขยำแรงนะเดี๋ยวรากเดี๋ยวมันจะโดนรากเขาเนาะเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะคะ บีลืมบอกก่อนเปลี่ยนกระถางนะคะ งดให้น้ำน้องนะคะ 6-7 วันก่อนเนาะเพื่อให้ดินแห้งนะคะ น้องจะได้ไม่มีความชื้นในตัวเท่าไหร่เนาะ ค่อยๆบี้ออกนะคะทุกคน ได้ออกมาแล้วนะคะ ขอสักนิดนึง พยายามให้ดินเก่าเขาออกเนาะ นี่นะคะก็จะได้มาประมาณนี้เนาะเราก็เอาน้องนะคะใส่ในกระถางที่เราเตรียมดินไว้ นะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้ เกลี่ยเกลี่ยดินนะคะ เอาดินใส่โรยหน้าไปหน่อยนึงนะ จับต้นน้องให้ตรงนะคะ เราไม่ต้องกดต้นลงไปนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะทีนี้นะคะเห็นไหมคะว่าโคนว่าลำต้นเขาเนี่ยมันจะมีความเอ็นนิดนึงเนาะ หินสีที่เราซื้อมานะคะ โรยลงไป รอบๆนะคะ เพื่อพยุงลำต้นของน้องนะคะ แล้วก็ จะได้ตกแต่งกระถางให้สวยด้วยไปในตัวเนาะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะทุกคนมือใหม่หลายๆคนเนี่ยสามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ วัสดุก็หาง่ายราคาไม่แพงเนาะรวมๆกันแล้วเนี่ยบีซื้อมาถ้าดินหนึ่งถุงเนี่ย ดินเนี่ยนะคะถุงหนึ่ง25 บาทหินสีถุงหนึ่งเนี่ย ประมาณ10 บาทนะคะ กระถางใบหนึ่งก็2บาท3บาทแล้วแต่ร้านเนาะ นี่นะคะ ก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ แค่นี้เนี่ยเราก็จะได้น้องออกมาเป็น2ต้นแบบนี้นะคะ การเลือกกระถางที่พอเหมาะนะคะ ให้เหลือพื้นที่ห่างนะคะ จากตัวต้นเนาะ อย่างนี้ก็จะทำให้น้องเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไงนะคะ บีฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ